เรียนอาจารย์ชาญศักดิ์ เสียงเย็น อาจารย์ประจำรายวิชาการอ่านอย่างมีกลยุทธ์ และการอ่านสะท้อนคิด พวกเรานิสิตกลุ่มที่ สาม Section สิบสอง นำเสนอเรื่อง The Truth About Great Whites โดยใช้กลยุทธ์ดังนี้ หนึ่ง Skimming for the main idea สอง Identifying the purpose สาม Pronoun reference สี่ Scanning for details ห้า Distinguishing facts from speculation หก Dealing with unfamiliar vocabulary two กลยุทธ์ที่ หนึ่ง Skimming for the main idea สังเกตข้อความจากพารากราฟที่ สี่ กล่าวว่า Shark experts like Krimley believe that great whites attack because they are actually curious animals that like to investigate things. แปลว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านฉลามอย่างคริมลีย์เชื่อว่าฉลามขาวโจมตีเพราะพวกมันเป็นสัตว์ที่อยากรู้อยากเห็น ซึ่งชอบตรวจสอบสิ่งต่างๆ และสังเกตข้อความจากพารากราฟสุดท้าย กล่าวว่า Perhaps when sharks bite surfboards, other objects, or even people, they are just trying to learn what they are. แปลว่า บางทีเมื่อฉลามกัดกระดานโต้คลื่น วัตถุอื่น ๆ หรือแม้แต่ผู้คน พวกมันแค่พยายามเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไร ซึ่งสามารถสรุปมาเป็น main idea ของเรื่องได้ว่า Great whites don't bite people to hunt, but they bite because they are curious and want to check what they found. When they know it is not food, they swim away. แปลว่า ฉลามขาวไม่ได้กัดคนเพื่อล่า แต่พวกมันกัดเพราะความอยากรู้อยากเห็นและต้องการตรวจสอบสิ่งที่พวกมันพบ เมื่อพวกมันรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่อาหาร พวกมันก็ว่ายน้ำหนีไป
ต่อมาในข้อที่ สอง นะครับ โจทย์ได้ถามว่า after Craig Roger fell into the water ซึ่งแปลว่าหลังจากที่ Craig Roger นะครับลงไปในน้ำ เหตุการณ์ต่อจากนั้นเนี่ยได้เกิดอะไรขึ้น ซึ่งถือว่าข้อที่ สอง ถือเป็นส่วนของรายละเอียด detail ครับ ซึ่ง Craig Roger นะครับจะอยู่ในส่วนของ paragraph A โดยเหตุการณ์ที่เขาลงไปในน้ำนะครับ จะอยู่ในส่วน สาม บรรทัดสุดท้ายของ paragraph A นั่นเองครับ เราจะมาดูนะครับว่าหลังจากที่ Craig Roger เนี่ยลงไปในน้ำเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า he got off the opposite side of his surfboard into the water ซึ่งแปลว่า เขาลงไปในน้ำจากอีกด้านหนึ่งของ surfboard Then, despite Roger being in the water with blood flowing from his finger ซึ่งแปลว่าในตอนนั้นเนี่ยโรเจอร์อยู่ในน้ำพร้อมกับเลือดที่ไหลออกจากนิ้วของเขา The five meter long shark simply swam away แต่ฉลามยาว ห้า เมตรนะครับกลับว่ายจากไปอย่างสงบ เรามาดูกันที่ข้อข้อที่ สอง นะครับ เขาบอกว่าหลังจากที่แคทโรเจอร์เนี่ยลงไปในน้ำเนี่ยเหตุการณ์ต่อจากนั้นเนี่ยได้เกิดอะไรขึ้น เราสามารถใช้การตัด choice ได้เลยครับ ซึ่งข้อ A ขออภัยครับ ข้อ B กับข้อ C เนี่ยสามารถตัดได้เลย เพราะเขาบอกว่า the shark bit his finger กับข้อ C the shark bit his surfboard เขาบอกว่า the shark เนี่ย bit ทั้งคู่เลย bit ในที่นี้หมายถึงกัดนะครับ ซึ่งจากที่ฟังไปข้างต้นฉลามไม่ไม่ได้กัดอะไรเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้การตัด choice กับ สอง ข้อนี้ได้เลยครับ ซึ่งข้อ B เนี่ยแปลว่า the shark bit ขออภัยครับ ซึ่งข้อ B บอกว่า the shark bit his finger ก็คือฉลามกัดนิ้วของเขา กับข้อ C the shark bit his sub his surfboard ก็คือฉลามเนี่ยกัด surfboard ของเขา ซึ่งเราสามารถตัด สอง ข้อนี้ออกได้เลยครับ ซึ่งคำตอบที่เราจะตอบก็คือข้อ A เรามาแปลข้อ A กันครับ ข้อ A เขาบอกว่า the shark swam away ซึ่งมีจุดสังเกตหรือ keyword ก็คือ swam away ครับ ซึ่งจะมีอยู่ปรากฏใน paragraph A เลยนะครับ ในบรรทัดสุดท้าย ซึ่งข้อ A ถือเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ข้อ สาม โจทย์ถามว่า What is the purpose of paragraph C? Purpose แปลว่าวัตถุประสงค์ คือ วัตถุประสงค์ของย่อหน้า C คืออะไร choice มีดังนี้ A Explain คือการอธิบาย B Advise คือการแนะนำ C Give possible reason คือการให้เหตุผล ข้อ A To explain why great white don't see well แปลว่า เพื่ออธิบายเหตุผลว่าทำไมฉลามขาวจึงมองเห็นได้ไม่ดี ข้อ B To provide advice on what to do if you see a great white แปลว่า ให้คำแนะนำว่าจะทำอย่างไรเมื่อเจอฉลามขาว ข้อ C To give possible reason why great white don't kill human แปลว่า เพื่อระบุเหตุผลที่เป็นไปได้ว่าทำไมฉลามขาวจึงไม่ฆ่ามนุษย์ ข้อ A เป็นตัวเลือกที่ยังไม่ครอบคลุมค่ะ เพราะใน paragraph C ดังคำกล่าวที่ว่า that great white don't see well it is thought that they often mistake a person for a seal or sea lion ซึ่งแปลว่า พวกมันมองเห็นได้ไม่ดี จึงมักเข้าใจผิด คิดว่ามนุษย์เป็นแมวน้ำหรือสิงโตทะเล ในส่วนนี้เป็นเพียงเนื้อหาส่วนหนึ่งใน paragraph C เท่านั้น ซึ่งยังไม่เป็นตัวเลือกที่ครอบคลุม หรือยังไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ใน paragraph C ตามที่โจทย์ต้องการค่ะ ข้อ B เพื่อให้คำแนะนำเป็นสิ่งที่ยังไม่ปรากฏใน paragraph C ค่ะ ซึ่งใน paragraph C สามารถสันนิษฐานได้ สอง ข้อ คือ หนึ่ง ฉลามขาวมองเห็นได้ไม่ดี คิดว่ามนุษย์เป็นแมวน้ำ สอง ฉลามขาวมองเห็นดี แต่มันกัดเพราะความอยากรู้อยากเห็นเท่านั้นค่ะ ข้อ C เป็นคำตอบที่ครอบคลุมคำถามมากที่สุด เพราะจากเนื้อหาใน paragraph C มีการแสดงเหตุผลว่าทำไมฉลามขาวจึงไม่ฆ่ามนุษย์ ข้อ C ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดใน paragraph จึงเลือกข้อ C เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดค่ะ
In the last sentence of paragraph C, the word them refers to หมายถึง ในประโยคสุดท้ายของย่อหน้า C คำว่าพวกเขาหมายถึง เราจะมาดูบริบทรอบข้างของ them ใน paragraph C กันนะคะ เราจะดูตั้งแต่ประโยคนี้เลยก็คือ ประโยคอย่างไรก็ตาม เมื่อพวกมันเข้าใกล้มนุษย์ พวกมันมักจะเคลื่อนไหวช้าๆ และกัดด้วยแรงที่น้อยลง They take a bite, feel them over, then move on หมายถึง พวกเขากัด รู้สึกถึงพวกเขา และพวกเขาเดินหน้าต่อไป ปีเตอร์ คิมลีย์กล่าว เรามาดู choice กันนะคะ A people แปลว่าคน B teeth แปลว่าฟัน C great white แปลว่าฉลามขาว ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A เพราะคำว่า them ที่ปรากฏในประโยคสุดท้ายของ paragraph C นะคะ หมายถึงคนที่ถูกกัด และสาเหตุที่ไม่ใช่ข้อ B และข้อ C ก็เพราะว่า them ในที่นี้หมายถึงคน เราจะมาดูกันในบริบทรอบข้างหรือว่าการตัด choice เป็นหลักนะคะ สาเหตุที่ไม่ใช่ข้อ B teeth เพราะว่าถ้าแทนด้วย teeth ประโยคจะกลายเป็น They take a bite, feel teeth over, then move on ไม่มีความหมายเลยค่ะ เพราะว่าฉลามไม่ได้ลองกัดเพื่อเช็คฟันนะคะ และสาเหตุที่ไม่ใช่ข้อ C great white เพราะว่าถ้าแทนด้วย great white เนี่ยประโยคก็จะกลายเป็น They great white take a bite, feel great white over, then move on มันก็ฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าฉลามไม่ได้กัดฉลามด้วยกันเองตามที่กล่าวมาในเนื้อหานะคะ เนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะชัดเจนค่ะว่าฉลามกำลังกัดมนุษย์ หรืออย่างน้อยก็คิดว่ามนุษย์เป็นแมวน้ำนั่นเองค่ะ
คำถามในข้อที่ ห้า นะคะ Which statement is fact and not speculation? แปลว่า ข้อความใดเป็นข้อเท็จจริง และไม่ใช่การคาดเดา ข้อ A Great whites are not able to see well แปลว่า ฉลามขาวมองเห็นได้ไม่ดี ข้อ B Great white bite to get information แปลว่า ฉลามขาวกัดเพื่อหาข้อมูล ข้อ C Great white eat sea and sea lion แปลว่า ฉลามขาวกินแมวน้ำและสิงโตทะเล โดยโจทย์ข้อนี้นะคะ จะต้องอาศัยการตีความ และเราจะหาข้อมูลได้จาก paragraph C เริ่มที่ข้อ A นะคะ ฉลามขาวมองเห็นได้ไม่ดี แต่ใน paragraph ระบุไว้ว่า เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้น ข้อ B ฉลามขาวกัดเพื่อหาข้อมูล เช่นเดียวกันค่ะ ข้อนี้เป็นเพียงความเชื่อของนักวิจัย ปีเตอร์ คิมลี โดยข้อ C นะคะ คือคำตอบที่ถูกต้อง โดยไม่ใช่การคาดเดา จะเห็นได้ว่าใน paragraph It is thought that they often mistake a person for a sea and sea lion, a very tempting snack. คือพวกมันเนี่ยมักจะเข้าใจผิดคิดว่ามนุษย์นะคะ เป็นแมวน้ำหรือสิงโตทะเล ซึ่งเป็นสิ่งของที่ล่อตาล่อใจหรือน่าดึงดูดสำหรับมัน จะเห็นได้ว่ามีคำว่า tempting ที่แปลว่าน่าดึงดูดอยู่ในข้อความที่ไฮไลท์ไว้นะคะ ก็คือแสดงว่าฉลามขาวเนี่ยกินแมวน้ำหรือสิงโตทะเลเป็นประจำ โดยไม่ใช่เกิดจากการคาดเดาค่ะ
ข้อที่ หก นะครับ โดยจุดสังเกตของข้อที่ หก เนี่ยก็คือปีเตอร์เคมลี โดยเราเนี่ยจะนำเอาชื่อของปีเตอร์เคมลีนะครับไปหาในบทความ ซึ่งโจทย์ก็จะถามเราว่า What do shark expert like Peter Kemley believe about great white attack? ก็แปลออกมาได้ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านฉลามอย่างปีเตอร์เคมลีเนี่ยเชื่อว่าการโจมตีของฉลามขาวเนี่ยเกิดจากอะไร โดยโจทย์นะครับก็จะถามถึง attack ของฉลามขาว ซึ่งคำว่า attack เนี่ยแปลว่าการโจมตีนั่นเอง ตัวเลือกมีดังนี้นะครับ ข้อ A they are done mainly for killing ก็จะแปลออกมาได้ว่าพวกมันเนี่ยทำไปเพื่อต้องการที่จะฆ่าเพียงอย่างเดียว ข้อ B they do it out of curiosity แปลว่าพวกมันเนี่ยทำไปเพราะว่าอยากรู้อยากเห็น และข้อ C นะครับ they are caused by poor eyesight ก็จะแปลว่าพวกมันเนี่ยทำไปเพราะว่าสายตาของพวกมันเนี่ยไม่ดีนั่นเองนะครับ โดยเราก็จะมาดูกันใน paragraph D นะครับ ความเชื่อของปีเตอร์เคมลีที่ปรากฏใน paragraph D เนี่ย ก็จะเห็นได้จากตรงข้อความที่ว่า Shark expert like Kemly believe that great white attack because they are actually curious animal that like to investigate things ซึ่งพอแปลออกมานะครับ ก็จะได้ว่าเคมลีเนี่ยเชื่อว่าฉลามเนี่ยกัดเพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นเพื่อสำรวจสิ่งต่างๆ และยังมีนักวิจัยบางคนนะครับ เชื่อว่าฉลามเนี่ยไม่ได้กัดเพียงเพราะว่าอยากจะกินหรือว่าอยากจะฆ่าเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการเก็บข้อมูลของมันอีกด้วยนะครับ ตัวเลือก A นะครับที่พูดว่าฉลามขาวเนี่ยโจมตีเพื่อว่าต้องการฆ่าเป็นหลัก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับที่ปีเตอร์เคมลีเชื่อนะครับ เพราะว่าเขาเชื่อว่าฉลามเนี่ยกัดเพื่อว่าทดลองหาข้อมูลหรือว่าอยากรู้อยากเห็นไม่ใช่เพื่อที่จะฆ่าเพียงอย่างเดียว ดังนั้นข้อ A นะครับก็จะเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนในข้อ C นะครับ เราก็จะหาได้จากใน paragraph C นะครับ ที่พูดถึงเรื่องการมองเห็นของฉลามขาว ว่าอาจจะมองคนผิดนะครับ คิดว่าคนเนี่ยเป็นแมวน้ำหรือสิงโตทะเล แต่ก็มีงานวิจัยนะครับที่ออกมาโต้แย้งว่าฉลามขาวเนี่ยมันสามารถมองเห็นได้ดี และแยกแยะได้ไม่ได้เกี่ยวกับสายตาที่แย่โดยตรง แต่ว่าเพียงการกัดของมันเนี่ยเป็นการสำรวจนั่นเอง ดังนั้นข้อ C นะครับที่บอกว่ามันกัดเพราะว่าสายตาไม่ดีเนี่ยก็เป็นข้อที่ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ B นะครับ ก็คือจะมี keyword สำคัญก็คือคำว่า curiosity นะครับ ที่แปลว่าอยากรู้อยากเห็นนั่นเอง ก็คือตามย่อหน้าของ paragraph D นะครับ ที่นักวิจัยอย่างเคมลีเนี่ยเชื่อว่าฉลามขาวเนี่ยไม่ได้กัดเพียงเพราะต้องการฆ่าหรือว่ากินเป็นหลัก แต่มันเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยากรู้อยากเห็น จึงใช้การกัดเพื่อเป็นการสำรวจหรือทดลองสิ่งใหม่ๆ ซึ่ง keyword คำว่า curiosity เนี่ยก็จะปรากฏในทั้งใน paragraph แล้วก็ใน choice ข้อ B นะครับ ข้อ B จึงเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดครับ
ข้อที่ เจ็ด โจทย์ถามว่า in paragraph B what does victims mean แปลว่า ใน paragraph B คำว่า victim หมายถึงอะไร A blood แปลว่าเลือด B prey แปลว่าเหยื่อ C animal แปลว่าสัตว์ เราจะมาดูบริบทรอบๆของคำว่า victim กันนะคะ ฉลามขาวมักถูกขนานนามว่าเป็นนักกินคน สิ่งมีชีวิตที่ไล่ล่าและฆ่ามนุษย์ แต่แท้จริงแล้วนั่นไม่ถูกต้องนัก เพราะฉลามขาวแทบไม่เคยฆ่าเหยื่อที่เป็นมนุษย์เลย ความจริงแล้ว มนุษย์มีโอกาสเสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่ามากกว่าการถูกฉลามขาวฆ่าเสียอีก ในบริบทนี้นะคะ victim หมายถึงเหยื่อหรือสิ่งที่ฉลามโจมตี เช่น แมวน้ำ หรือสิงโตทะเล ซึ่งถือเป็นเหยื่อของฉลามขาว ดังนั้นจึงตอบข้อ B คำว่า prey ที่แปลว่าเหยื่อ สาเหตุที่ไม่ใช่ข้อ A นะคะ เพราะว่าคำว่า victim ไม่ได้หมายถึงเลือด แต่หมายถึงเหยื่อหรือสิ่งที่ถูกฉลามขาวโจมตี และไม่ใช่ข้อ C เพราะแม้ว่าฉลามขาวจะโจมตีสัตว์ แต่ในบทความนะคะเน้นว่าผู้ที่ตกเป็น victim คือเหยื่อที่ฉลามขาวโจมตี ไม่ใช่สัตว์ทุกชนิด